สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาเที่ยวสวนผักเมียฝรั่งในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขาทำสวนผักขายหลายอย่างมากเลยนะคะ ตอนนี้ที่เราไปชมนี่ เขาทำปลูกพริก มะเขือเทศ เพื่อนๆดูนะคะ มะเขือเทศนี่ ใบไม่มีเลย เขาตัดใบออกนะคะ พริกนี่งามมากเลย ไฮไลท์ของงานนี้ก็คือพริก งามจริงๆ สะออนมากค่ะเพื่อน เราก็ได้อุดหนุนเขาซื้อเขามาเหมือนกัน ขายไม่แพงค่ะ ขายดิบขายดีมากเลย พริกงามงาม ทั้งๆที่อากาศในสวิตเซอร์แลนด์ปีนี้ไม่ดีเลยค่ะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว มันก็ทำให้พืชผักนี่ก็แปรปรวนเหมือนกันนะคะ ดูมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ มะเขือเชอรี่เนาะ มะเขือเครือบ้านเรานะคะ ให้ชมพริกให้สะออนพริกไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เขาปลูกได้งามมากเลย ปลูกได้งามมากแล้วก็ขายดีมาก ที่โบราณเขาบอกว่าคนขยันอยู่ที่ไหนก็ไม่อดตาย เป็นความจริงนะคะเพื่อนๆ ขยันทำงาน ดูสิคะ ก็ใกล้จะสุกแล้วนี่ ใกล้จะได้มาตำส้มตำแล้วนี่ พริกนี่งามจริงๆ ขอบอก ก่อนหน้านี้เขาก็จะปลูก มีผักคะน้า ผักกวางตุ้ง ต้นหอมนะคะ แล้วก็มีฟักทอง ฟักทองนี่มัน มันมาก นี่ค่ะ ให้ชมเขาไม่ได้ปลูกน้อยๆนะคะ ปลูกเต็มพื้นที่เขาเลยค่ะ แต่เขาก็จะมีที่กั้นนะคะ เป็นพลาสติกอย่างหนากั้น พาเพื่อนๆมาชมเนี่ยกำลังเขียว เดี๋ยวจะพาไปชมที่ที่มันเริ่มจะแดงนะคะ มันเป็นคนละพันธุ์กันกับอันนี้ นี่ก็จะมีผักสวนครัวอื่นๆปะปนไปด้วยนะคะ เขาจะมีผักชีด้วยค่ะ ผักชีตอนที่เราถ่ายนี้ผักชียังไม่งามนะคะ นี่ค่ะ อีก อีกข้างๆกันนั่นแหละค่ะ ก็มีต้นกล้วยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้นกล้วย นี่เริ่มแล้ว เริ่มแดงแล้วเนี่ย Madam Kapi ก็ไม่ทราบนะคะว่าพันธุ์พริกเนี่ยมันชื่อพันธุ์อะไร รู้แต่ว่าเป็นพริก ต้นนี้เนี่ยค่ะ เจออากาศล่อแร่เลยเนี่ย เหลือ เหลือแต่เม็ด งามค่ะงาม นี่เขาขายไปหลายรุ่นแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะแดงนะคะ เนี่ยมันหลายรุ่นแล้ว ต้นเล็กต้นใหญ่ออกหมด โอ้ยอีกอย่างหนึ่งเขามีมะเขือเปราะขายด้วย มะเขือเปราะนี่ก็ขายหมดไปแล้วค่ะ งามค่ะงาม งามจริงๆเลย ขายราคาไม่แพงนะคะ ราคาเป็นกันเองค่ะเพื่อนๆ นี่มันก็จะใกล้ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆ มันก็ถ้าเก็บไม่ทันนี่ก็อาจจะหนาวยืนตายคาต้นนะคะ พวกเราก็ไปถึงสวนเลย ไปชมกันถึงสวนเลย แล้วก็สะออนมาก ก็มีผัก ไอ้เขาเรียกผักอะไร ผักอีหินนะ ผักอีหินก็มีขาย เนี่ย เหมือนพริกชี้ฟ้าเนาะ เนี่ย พริกสีขาวนี่ไม่ นี่ไม่ใช่พริก พริกกะเหรี่ยงนะคะ พริกธรรมดานี่แค่ แล้วถั่วฝักยาว เขาก็ขายหมด อันนี้ต้นขึ้นช่าย ถั่วฝักยาวเหลือนิดหน่อยเราก็ไปเก็บ เพราะว่าไปไม่ทันเขา แล้วก็จะมีต้นผักคุณตู่นี่ค่ะถั่วฝักยาว ก็พอได้เล็มๆมาค่ะ ไปช้ากว่าเพื่อน ได้มากินอยู่ค่ะนิดหน่อยเขาปลูกเก่งมากเลย เขาปลูกขายทุกปีนะคะเพื่อนๆ แต่เราก็ไม่ค่อยได้มาละค่ะ นี่ยังมีผักคุณตู่อีก เยอะเลยเนี่ย อันนี้เขาก็เก็บไปขายบ้างแล้วนะคะ นี่ก็ยอดมันก็รัดขึ้นมาใหม่ เฮ้ย สะออนของเขาผักแมงลัก งาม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 ไว้ใส่แกง ใส่กินกับขนมจีนนะคะ อร่อย ผักสดๆ แล้วก็ปลอดสารพิษ ที่สำคัญตรงนี้แหละค่ะ ปลอดสารพิษ ไม่มีสารเคมีใดๆปะปน งามงาม จะอดถ่ายเพื่อนๆชมไม่ได้ ก็มีผักบุ้ง เราก็ซื้อผักบุ้งมาหน่อยนึง จะมาไว้กินกับมาม่าค่ะเพื่อนๆ ผักสลัดก็มี ผักบุ้งก็งามค่ะ ก็เก็บไป เขาก็เก็บไปหลายรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวมันก็ออกยอดมาใหม่ นี่ค่ะ เราก็ถ่ายให้ชมผักบุ้งนะคะ แล้วจะมีผักแมวเนี่ยค่ะ ผักแมวแต่ลูกมันยังไม่ใหญ่นะคะ ผักแมวเนี่ย งามงาม ดูยอดมันสิ ยอดมันเอาผัดก็ได้นะคะ แต่ลูกมันน่ะกำลังน้อยๆอยู่เลย แต่งามมาก สะออนความงามของเขา ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆชมว่า ผักไทยปลูกในสวิตเซอร์แลนด์ก็ขายได้นะคะเพื่อนๆ ขายดิบขายดีด้วยค่ะ เนี่ยลูกมันกำลังเล็กๆอยู่ ก็กลับมาดูผักอีตูนิดนึง แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามรับชม ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ